หมอปลายเปิดใจครั้งแรก หลังไลฟ์สดขายสบู่น้ำมนต์ อวดล้างสิ่งอัปมงคล รับรู้สึกผิด คิดน้อย หมอปลายแผกกระซิบ หรือภิกษุณีสุทัศนา เปิดใจหลังไลฟ์สดขายสบู่น้ำมนต์ อวดอ้างล้างสิ่งอัปมงคล ยอมรับ รู้สึกผิด คิดน้อย เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2565 ภิกษุณีสุทัศนา หรือหมอปลายพรายกระซิบ ได้ออกมาชี้แจงกรณีดราม่าขายสบู่น้ำมนต์ โดยบอกว่าการไลฟ์สดเกิดขึ้นที่ศรีลังกา ยอมรับว่าไลฟ์ขายของจริง แต่ทำอยู่ที่ประเทศศรีลังกา และไม่ได้ทำที่ประเทศไทย และได้ขออนุญาตพระอุปัชฌาย์แล้วว่าทำได้ ยอมรับรู้สึกผิด และคิดน้อย ที่ไม่ได้ปรึกษาฝ่ายไทย เพราะคิดว่าทำอยู่ที่ศรีลังกา และเงินที่ได้มาทั้งหมด ก็ถวายวัดที่ศรีลังกาหมด แต่ทุกครั้งที่ไลฟ์ก็จะบอกญาติโยมเสมอว่า ไม่มีการบังคับให้ซื้อ อยากช่วยก็ช่วย และอยากให้มีของแลกเปลี่ยน แต่หลายคนในไทยไม่เข้าใจ และเพราะไม่ได้ดูไลฟ์สดทุกครั้ง ส่วนเหตุผลที่ภิกษุณีต้องหารายได้ เพราะชาวบ้านศรีลังกาไม่มีรายได้ ไม่มีการถวายสังฆทาน หรือถวายปัจจัยแบบวัดไทย แต่จะถวายดอกไม้ และส่วนตัวเองก็ไม่ใช่คนขี้ขอ แต่จะหาอะไรทำด้วยตนเอง จึงได้ปรึกษาอุปัชฌาย์ที่วัด และท่านก็อนุญาต ส่วนราคาสบู่ขายก้อนละ 129 บาทเท่านั้น ไม่ใช่ 199 บาท ส่วนสรรพคุณของสบู่ที่บอก ช่วยล้างสิ่งอัปมงคล และสิ่งสกปรก เพราะแต่ก่อนคนจะมาวัดมาก และปกติต้องอาบน้ำมนต์7 วัด แต่ไม่สะดวก จึงหานวัตกรรมใหม่มาช่วย ยอมรับว่าคิดสั้น ลืมว่ามันเป็นเรื่องของความเหมาะสม ส่วนเงินที่ได้จากการขายสบู่ ถวายวัดที่ศรีลังกา จนถึงตอนนี้เกือบ1 ล้านบาทแล้ว ครั้งล่าสุดถวาย 350,000 ทางนี้ พระภิกษุณีปลายยอมรับว่าจะบวชให้ครบ1 ปี ถึงแม้ว่าตอนที่บวชเป็นภิกษุณีจะลำบากและไม่ค่อยมีรายได้ เหมือนกับตอนที่เป็นหมอดู และหลังจากที่เกิดกระแสดราม่า ตนเองก็จะไลฟ์สดและพูดขายสบู่ให้น้อยลง แต่ใครที่เคยร่วมบุญและใช้สบู่ ก็ช่วยรบกวนรีวิวให้ด้วย จะได้เอาปัจจัยตรงนี้ไปช่วยต่อ พร้อมทั้งฝากถึงศรีสุวรรณจรรยา ว่าก่อนที่จะฟ้องใคร ควรจะคุยกันส่วนตัวก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆ ไปทำให้เป็นเรื่อง ซึ่งถือว่าไม่แฟร์ มองว่าส่วนหนึ่ง เพราะอาจจะหิวแสง ก็คงต้องปล่อยเขาไป ส่วนกรณีที่พระพยอมออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ทำให้ภิกษุณีเสื่อมเสียนั้น ส่วนตัวยอมรับและขอโทษที่คิดน้อยไปจริงๆ อย่างไรก็ตาม ภิกษุณีสุทัศนาเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อเยี่ยมบ้านเท่านั้น และจะเดินทางกลับไปที่ศรีลังกาในวันพรุ่งนี้